なれなくて
อ่า ก็ต้องขอกราบนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านกันด้วยนะฮะ อ่า วันนี้ก็เออช่วงนี้ก็ ใกล้ จะถึงวันแม่แล้วนะฮะ สำหรับเพื่อนๆนะฮะที่ มีแม่กันไปเออถ้ามีแม่เออ <laughs> สำหรับเพื่อนๆนะฮะที่ยังอยู่กับเออที่อยู่กับคุณแม่นะฮะก็ ขอให้แบบไปกราบท่านหน่อยนะฮะ ก็ท่านอุตส่าห์เลี้ยงดูเรามานะครับตั้งแต่แรกจนโตนะฮะ เพราะฉะนั้นอ่าวันนี้ผมจะ อ่าว่าใช่ผมไม่ได้อยู่กับแม่ผมเนาะงั้น วันนี้นะครับผมจะมาทำอะไรเพื่อแม่ผมนิดนึงนะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะมากมายนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ request ด้วยนะฮะ request ของน้องที่เขาคอมเมนต์มานะครับ บอกว่า อยากให้ผมนะฮะ cast Minecraft ให้ดูนะครับได้นะฮะ นี่ผมมา cast ให้ดูแล้วนะ นี่ครับเป็น cast ผสมกับวันแม่นะฮะอ่า อันนี้ผมก็ทำโครงไว้คร่าวๆแล้วล่ะนะฮะ นี่ ไงล่ะสวยไหม <laughs> ไม่ไม่ถูกใจใครถ้าถ้าไม่ถูกใจใครก็ ไม่ว่าครับ แต่อันเนี้ยผมทำ ทำตามความภูมิใจของตัวเองอะ คือทำตามความสนุกอะเออ เรียกง่ายๆครับอืมอะไรอะผมชอบอะ <laughs> นะฮะมาเดี๋ยวผมยังผมยังสร้างไม่เสร็จนะ เพราะฉะนั้น ขอต่อขอแต่งเติมนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะคือ อันเนี้ยช่วยกันทำกับเพื่อนนะฮะ เพราะว่าอะไรวะขอให้เพื่อนช่วยนะฮะอืม ก็เลยมานั่งทำกับเพื่อนนะฮะก็ได้ขนาดนี้แหละนะฮะ ไม่มากนะครับก็ไม่ถึงขั้นมากมายอะไรนะฮะอ่า ยังไงก็ทำเพื่อแม่นะฮะอ่า <laughs> แล้ว <laughs> ผม ทำให้แม่ผมนะฮะคือแม่ไม่ค่อยเอ้ยไม่ได้อยู่ กับแม่ตัวเองเศร้าเนาะ นะฮะอืมหลายๆคนนะฮะที่ได้อยู่กับตากับยายก็ ไม่ก็ปู่กับย่าเออก็ มีชีวิตเป็นไงบ้างฮะก็ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะฮะว่า มีความสุขไหมนะฮะที่ไม่ไม่ได้มีแม่นะฮะแต่ว่า มีคนอื่นคอยดูแลนะฮะแต่ว่าผมอะรู้สึกเศร้าอะเพราะว่าไม่ได้อยู่กับแม่ตัวเองนะฮะ เพราะฉะนั้นการ cast Minecraft ครั้งนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นของขวัญให้แม่ผมนะฮะ เลยแล้วกันนะฮะในวันแม่นะฮะอ่าเพราะฉะนั้น เราจะต้องทำแบบ อืมออกมา ให้มันดีครับให้มันดีนะอ่า อ่านะฮะเดี๋ยวช่วงสุดท้ายอืมจะอวยพรด้วยนะฮะอืม อ่า มา ต่อต่อต่อ ซึ่งวิดีโอนี้ก็ ลงนะฮะ ต้อง เออ ผมจะลงก่อนวันที่สิบสอง เอ้ย ก็จะลงก่อนวันที่สิบสองอยู่แล้วป่ะ นะฮะ วันที่ลงวันที่สิบสองไม่ได้นะครับ เพราะว่าวันที่สิบสองเป็นวันแม่ อ่า เพราะฉะนั้น เรามีภารกิจสำคัญนะฮะ คือการไปไหว้นะฮะ ผู้ปกครอง อ่า ผมก็จะไปเหมือนกัน <laughs> ผมก็จะทำการไหว้เหมือนกันนะฮะ ไหว้ยายนะฮะ ไหว้คุณยายผมนะฮะ โอเคนะ โอเคครับ มา รีบๆทำต่อให้มันเสร็จดีกว่านะฮะ อืม อ่า แล้วก็เพลงที่เปิดให้ทุกท่านฟังนะฮะ ในคลิปนี้คือ ชื่อเพลงชื่อว่า Mother นะฮะ พิมพ์ไปคำว่า Mother นะฮะ แล้วก็จะเจอนะฮะ เป็น เป็นเพลงที่อยู่อันดับแรกสุดนะฮะ ไม่ใช่ชื่อ channel เขานะ เป็นคลิปวิดีโอนะฮะ โอเค มา ก็เป็นเพลงที่มีความหมายดีๆ เพลงหนึ่งนะฮะ ผมชอบอ่ะ มันเหมาะกับวันแม่ดีอ่ะ ถ้าวันแม่นะครับ อนุญาตให้เปิดเพลงนี้ ผมจะเปิดให้แบบ ทุกคนในโรงเรียนฟังเลย <laughs> ถ้า ถ้า เออ ถ้าแบบมีคนอนุญาตให้เปิดนะ คือจะเปิดให้ฟังอ่ะ อืม แบบ แปลไทย แปลไทยมันนะฮะ โคตรซึ้งอะฮะ ผมบอกเลย ผม เออ ผมอ่านแปลไทยแล้วโคตรชอบนะ คือ มันให้ความหมายอะฮะ อืม มันให้ความหมายนะฮะ ให้ความหมายดีๆกับคนเรามากอะ ไอ ให้ มันให้ความหมายดีๆกับผมมากอะฮะ คือ อ่า โอเคมา แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า ทำให้มันเสร็จก่อนแล้วกันนะ มา ช่วยกันทำกับเพื่อนนะฮะ ก็กว่าจะเสร็จก็ใช้เวลาประมาณครึ่งวัน <laughs> ครึ่งวันก็เสร็จ <laughs> ง่ายๆ เรา เรา เราไม่ได้เล่นเยอะอะไรมากมายนะฮะ คือแบ่งเวลาไปเรียนบ้าง อืม อ่า มา นี่ครับ หลายๆคนคงจะมองเห็นกันแล้วใช่ไหมนะฮะ ตัวอักษรนะฮะ ที่อยู่ภายใต้น้ำนะฮะ หลายๆคนก็คงจะมองเห็นกันแล้วนะฮะ ซึ่งมันจะเป็นตัวอักษรที่ผมจะมอบให้แม่ผมนะฮะ เพราะฉะนั้น ติดครับ นะฮะ จะต้องทำการติดเอง <laughs> หมดเลย จริงๆแล้ว คือ ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วแหละนะฮะ แต่ว่าอะไรวะ ก็ มาพังออกนะฮะ เพราะว่า อยากจะทำคนเดียว แบบไม่ให้เพื่อนช่วย แต่ว่า ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ ก็เลย ลอกแบบออกนะ เพราะว่าผมก็ใช้สีแดงเป็นตัวต้นแบบอยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้นก็เอาแบบนี้แล้วกันนะฮะ คือ ลอกตรงสีแดงนะฮะ ที่เราต่อไว้นะฮะ ออก แล้วคราวนี้ก็ทำการยัดบล็อกอันใหม่นะฮะ เข้าไป เออ ไงล่ะ สวยไหม สวยไหม
ました。
คือมันสว่างไปจนแบบ ยังไงดีอะ
些細なことで喧嘩して
มองมองเห็นภาพข้างในกันชัดไหมฮะ
すぐに家を飛び出して
ผมมามองเห็นชัดเลยว่ามันเป็นตัวอักษรรูปอะไรอะ
あなたの悲しい顔
<laughs>
が忘れられなくて、
เออโอเค เดี๋ยวเราเทน้ำเพิ่มดีกว่า
玄関のドアを開けるといつもの夕飯の匂いが
เพื่อนๆหลายคนคงจะเห็นกันแล้วใช่ไหม
私を優しく包んでくれたね。
เอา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 เลยเลยเลย
ごめんね素直に
ไอฉัดเลยเลยเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเลยมันเลย
な
มันเลย
くて
เออ เพราะฉะนั้นไม่ได้ไม่ได้
おかえりの声にどれ
เก็บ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 
だけ
เฮ้ยเก็บแล้ว
助けられただろう。ありがとう私を産んでくれて、あなたの子供に生まれて
ลงไปเตอะ อะไรฟ้า
幸せです。
ตายกู โอ้ย ยังไงดีวะ เออ เอาบล็อกปิดเว้ย นี่ ได้แล้ว ได้แล้ว
幼い頃はしゃいで
เอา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 อีกแล้ว
転んで泣いた時、頭を撫でてくれた
เราต้องตัดไฟแต่ต้นลมอะ
あなたの温かい手、
จังหวะนี้ <laughs> โอ้ โหย ต้องเกิดปัญหากับตัวกูซะแล้วนะฮะ
いつの間にかあなたは
ไม่เป็นไร
小さくなっていた。
มา
今度は私があなたを守れる
เราทำการ ลดไปทีละชั้นเลยนะฮะ
かな。
มา
いつでも味方でいてくれた、
โอ้ย ปัญหาหนักเลยโดนตัวเองแล้ว
何度も励ましてくれてた。どれだけの優
ทำร้ายตัวเองชัดๆเลยแม่ง เดี๋ยว ต่อบล็อกให้เสร็จก่อนแล้วกันนะ
しさもらってきただろう。初めて夢打ち明けた時、あなたは何も言わずに
โอเค มันเลยมาหนึ่งบล็อก
私の背中を押して
โอเค ยัดบล็อกสีแดงนะฮะ
く
เข้าไป
れ。ごめんね素直にな
คลิปนี้กะว่าจะอัดไม่นานนะ แต่ว่า
大好きだよなんて言え
ก็กะว่าจะอัดไม่นานทุกคลิปแหละ แต่ว่า เอ้ย ยังไงดีอะ
いいのにな。
มันก็ปาเวลาเข้าไปนานทุกทีเลย
ありがとう私を産んでくれて、
โอ้ จริงๆอะ กะว่าจะอัดไม่นานหรอก
あなたの子供に生まれて幸せです。
แต่ว่าโดนแน่นอนนะฮะนาน ชัวร์ๆเลย อ่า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 ลืมไปลืมไป ยัดยัดยัด เออ โอเค ตัว U ตัว U ตัว U U ใหญ่ U ใหญ่นะฮะ อ่า ได้ละ โอเคครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ
ありがとう
เพราะฉะนั้นทุกท่านนะฮะ
あなたが
คง เพื่อนๆหลายท่านก็คงจะเห็นความ
いて
เออ เห็นคำที่ผมตั้งใจจะเขียนแล้วล่ะเออ
私が私らしく
ตั้งใจจะอืม
いられたから。
เขียนแล้วล่ะนะฮะ
ありがとう
คือมันจะกลายเป็นแบบ
私を
ยังไงดีอะ
産んで
มันจะกลายเป็นแบบ โอ้โห ภาพแนวพาโนรามาขนาดยักษ์เออผมชอบ
あなたに今すぐ伝
ชอบมากเลยนะครับ
えたい。
ภาพแนวพาโนรามา
感謝してます。
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาให้เสร็จนะฮะ อ่า โอเค เสร็จแล้วเว้ย แล้วคราวนี้ก็มาทำการปิด <laughs> ไอ้นี่กันดีกว่านะฮะ อ่า มา เพื่อให้ภาพของเรานะฮะ มีมิติมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องจำใจต้องปิดนะฮะ
産んでくれてあなたの子供に生まれて幸せです。あなたの娘でよか
โอ้ย
った。
ปิดแล้วจะต้องมาขุดทิ้งอีก โอ้ ตาย ลำบากนะฮะ ทำให้ตัวเองลำบากแท้ๆเลยนะฮะ ไม่เป็นไรเว้ย ความลำบากคืออะไรอะ ความลำบากคือคติเตือนใจนะฮะ สำหรับมนุษย์ <laughs> จะที่ไหนแล้ว
ごめんね、素直になれなくて大好きだよなんて言えたら
สำหรับผมนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ไม่ค่อยชอบความลำบาก
ありがとう
เป็นการส่วนตัวหนักมากนะฮะ
産んでくれて
โอเคไป
あなたの子供に生まれて
ก็ช่วยกันทำกับเพื่อนแต่ว่าตอนนี้เพื่อนไม่ได้อยู่กับเพื่อน
幸せです。
<laughs> โอเคมา งั้นเราปิดเลย request เห็นให้น้องเขา request มาเราก็ต้องทำอะฮะ โอเค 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 ทีนี้ก็ลบ
毎日遅くまであなたは
ลบ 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 ลบลบ ลบบล็อกทิ้งครับ
働きながら私をここまで一人で育ててくれた。
ตรงนี้ใส่ ใส่ยังวะ ยังไม่ใส่เอ้ย ใส่แล้ว ใส่แล้ว ถูกแล้ว ใส่แล้ว
どんなに疲れてても
เออ เออ มา ต่อไปนะฮะคือขั้นตอนที่แบบ
弱音一つ吐かずにいつでも微笑み続けてくれました。
พังครับ
些細なことで喧嘩してすぐに家を飛び出して
โอเค
あなた
ถ้า ถ้าเป็นเวอร์ชันที่มันมีบล็อก ไอ้บล็อกอันนั้นน้อยกว่านี้นะ ผมว่านะ มันน่าจะทำง่ายกว่านี้อยู่
玄関のドアを開けると
เอา เอาไงเป็นเนี้ย
いつもの夕飯の匂いが私を優しく
เอา เอา อ๋อ
包んで
โอ้ ลืมไปเลยกู ไอ้บ้าเอ้ย
ごめんね、素直に
เอา เอา เอาเอา โอ้ย โดนเขาให้แล้ว
おかえりの声にどれだけ助けられただろう。ありがとう、私を産んでくれて
ถ้าทุกท่านสนใจนะฮะ
あなたの子供に
ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะ เพลง เออ ถ้า ถ้าท่านสน เออ ถ้า ถ้า ถ้าท่าน ท่าน เออ ถ้าท่านคนไหน เอ้ย ถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะฮะ ต้องการแบบ อยากจะลองฟังดูนะฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะ เพลง Mother นะฮะ หรือไม่ก็ไปพิมพ์เอาก็ได้ <laughs> ขี้เกียจ ขี้เกียจให้ <laughs> ผมขี้เกียจให้ลิงก์ชิบหายเลย
幼い頃はしゃいで
ไม่เป็นไรนะฮะ
転んで泣いた時
เดี๋ยวเรา จะไปหาให้แล้วกัน
頭を撫でてくれたあなた温かい手いつの間にかあなたは
สำหรับ channel ผมนะฮะท่านผู้ชมเป็นสำคัญนะฮะ
小さくなっていた。
เพราะฉะนั้นเดี๋ยว จะพยายามหาเออจะพยายามยัดลิงก์ลงแล้วกันนะฮะ
今度は私があなたを守れるかな。いつでも味方でいてくれた。
เอาเอาเอา เอา
何度も励ましてくれてた。どれだけの優しさ
มาได้แล้ว ขึ้นไปข้างบนนะฮะแล้วก็ค่อยๆขุด
もらってきただろう。初めて
อ่าเห็นรูปตัว E แล้วใช่ไหมนะฮะ
夢打ち明けた時、
จริงๆแล้วผมคิดว่าเพื่อนๆเห็นแบบ
あなたは何も言わずに
เยอะแล้วอ่ะ
私の背中を押してくれたね。
คือ เห็นเยอะแล้วนะ อืมงั้นก็
ごめんね素直に
นะฮะมา เราจะทำการนะฮะอ่าหรืออันสุดท้ายกันเลยนะฮะ
大好きだよなんて
งั้น ไม่มองไม่มองข้างหลังไม่มองข้างหลัง
いいのにな。ありがとう私を産んで
โอเค เย่เสร็จแล้ว
あなたの子供に生まれて幸
นี่เป็นไงล่ะสวยไหมสวยไหม
せ。
นี่ครับโอเคเย่เสร็จแล้วนะฮะ <laughs> โอเคนะฮะมา แล้วเราจะทำการเดินนะฮะจากจุดยอดเอ่อจุดปลายสุดนะฮะมาถึงตรงนี้อ่า เราจะเดินนะฮะอ่าเป็นไงล่ะ แต่ให้ความรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยกับไอ้ทางเดินเนี่ยไอ้ไอ้ตรงปลายอะ
ありがとう
นะฮะทางเดินก็เปิดไฟได้นะฮะ
あなたがいてくれ
นี่เดินไปเดินไปแล้วจะมีไฟเปิดนะตามทางโอ้ย
私が私らしくいられたから。
<laughs> คิดได้ไงไม่รู้นะฮะ
ありがとう
คือตอนนั้นมันมืดอะสร้างสร้างตอนมืดๆแล้วอะไรอะ
私を産んでくれて、
สร้างตอนมืดๆแล้วมันเกิดความคิดพี่เลนนะฮะ
あなたに今すぐ伝えたい。感謝してます。
ก็เลยเอาบล็อกอันนี้มาวางนะฮะแล้วก็
ごめんね素直
ทำการใส่บล็อกที่เหยียบนะฮะ
に
อ่าถึงแล้วนี่
大好きだよなんて言えたら
เฮ้ย
いいのにな。ありがとう私を
มา จริงๆแล้วถ้าใส่ไฟหมดนี่มันจะแสบตาไหมวะแสบตาอยู่เนาะ
あなたの子供に生まれて
เพราะฉะนั้นอ่ามาทำกัน เราจะมาทำการ
幸せ
อ่าปิด
です。
<laughs> ปิดน้ำนะฮะอ่าปิดน้ำไปทีละที่เลยนะฮะอ่าไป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 ปิดไปเรื่อยๆนะฮะ
あなたの娘でよかった。ありがとう。
อ่าเราจะทำการปิดไปเรื่อยนะฮะเพราะฉะนั้น ทุกท่านคอยดูแล้วกันนะว่าคำที่จะออกมาหลังม่านน้ำปิดนะฮะมันจะเกิดอะไรเออมันจะคือคำอะไรนะฮะ เพราะฉะนั้นอ่ามาปิดกันก่อน <laughs> ถ้าไหนยังไม่ลงเดี๋ยวผมจะขึ้นมาปิดให้ทีหลังแล้วกันเนาะ โอเคนะฮะมา มาดูที่ม่านน้ำกันดีกว่านะฮะ เฮ้ยเจ้าแกะมาดูด้วยกันมา
なくて
ยังไงแม่นายก็
大好きだよなんて言えたら
น่ารักอยู่นะ
いいの
นะฮะ มา มาคอยนั่งดูกันดีกว่านะฮะ ว่า อืม ม่านน้ำของเราจะลงมา สิ้นสุดเมื่อไหร่นะฮะ <laughs> กินเวลาชัวร์ อย่าคิดมากฮะ ผมเชื่อเลยว่ากินเวลาแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้น โอ้ย อะไรวะ ทำไมมันไม่ลงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวทำไมมันถึงไม่ลงต่อไอ้เหี้ย
毎日遅くまであなたは働きながら
ทำไมมันถึงไม่ลงต่อวะ เอาชิปหาย
私をここまで一人で育ててくれた。
นออย่างนี้นี่เอง
どんなに疲れてても
อันนี้ดิ โอเคครับ งั้น ปิดปิดตรงนี้
弱音一つ吐かずに
<laughs> จะยอมลงดีๆไหม
微笑み続けてく
ม่านน้ำกำลังลงดีๆเลยเชียวโถ่เอ้ย
れました。
เอาเอาเอาโอ้ยพลาด <laughs> ลงพลาด ลงพลาด
喧嘩してすぐに家を飛び出してあなたの悲しい顔
เอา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  ลงลงข้างเดียวอีก เอา อ่า นะฮะ มา เนื่องในโอกาสวันแม่นี้นะฮะ ผมก็ขออวยพรแล้วกันนะฮะ ให้แม่ของผมนะฮะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะฮะ อยู่กับผมไปนานๆนะฮะ ถึงจะได้เจอกันแค่หนึ่งครั้งต่อเดือนก็ตามนะฮะ แค่หนึ่งวันที่เราได้อยู่ด้วยกันนะครับ ผมก็ดีใจแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นผมไม่ต้องการอะไรมากมายนะครับ ขอให้ท่านอยู่กับผมนะฮะ และอายุยืนนานนะฮะ อ่า อ่า I love ลงมาแล้วนะฮะ กำลังร้องไห้เลย <laughs> ล้อเล่นนะฮะ อ่า ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ลงมาเรื่อยๆเลย นี่ โอเคครับ นี่ครับ อ่า อ่า โอเคครับ หมดแล้วนะฮะ นี่ไง เย่ เฮ้ย เดี๋ยว ลืมอุดว่ะ หนึ่งรู เผลอ เผลอขุดเกินเหรอวะ ไม่ใช่มั้ง อ่ะ หนึ่งรู อ่ะ อุดให้หมด อ่า โอเคเว้ย มานะครับ คำที่ผมนะฮะ จะให้แม่นะฮะ ในวันแม่ เอ้ย นี่คือการ์ดวันแม่นะฮะ ที่ผมจะให้คุณแม่ผมนะฮะ นี่
いつでも味方でいてくれた。何度も
อาจจะไม่ถูกใจนะฮะ เพื่อนๆหลายๆคนนะฮะ แต่ว่ามันเป็นแบบอันที่แบบสำคัญต่อผมมาก เออ ท่านคือคนนะฮะที่สำคัญต่อผมมากเลยนะฮะ เพราะฉะนั้น อ่า ผมก็รักท่านนะฮะ รักท่านมาก อ่า ยังไงก็ เดี๋ยวถ่ายไว้สักรูปแล้วกันนะฮะ เอาไม่ ไม่ใช่ ตรงนี้ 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 เอาปิดอันนี้นะ เออ ใช่เว้ย นี่ปิดอันนี้ เดี๋ยว นี่ครับ ฉากตอนพระอาทิตย์ตก อ่า ไงล่ะ แคปรูปไว้นะฮะ อ่า ได้แล้วหนึ่งรูป ต่อไปนะฮะ เป็นรูป นี่ตัวละครผมเดิน เฮ้ย นาย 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 หันมาอีกด้านหนึ่ง โอ้ ไม่ ไม่ได้อย่างงี้วะ ตรงนี้เกะกะชิบหายเลย ตัดออกได้ไหม ไม่ได้นะ ทำไงดีวะเรา
ありがとうあなたがいてくれて
โอเค
私が私らしくいられたから
นี่ ได้แล้ว อ่า
ありがとう私を産んでくれて
<laughs> โอเคนะฮะ อ่า เรียบร้อยแล้ว
伝えたい感謝してます
อ่ะ ไป
ごめんね
เรากลับสู่สภาพเดิมกันดีกว่านะฮะ โอเค อ่า ยังไงวันนี้นะครับ ผมคงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ อ่า บ๊ายบายนะครับ อืม ท้องฟ้าเต็มไปด้วยแสงดาวนะฮะ อ่า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บ้า เผลอ โอ้ย เผลอขุดได้ไงวะกู อุตส่าห์สร้างมาตั้งนานโถ่เอ้ย มา นี่ ผมจะไม่มีทางนะฮะ ลบแมปนี้เลยนะฮะ อ่า วันนี้นะครับ ขอบคุณนะฮะ ที่ติดตามรับชมด้วยนะฮะ